มาแล้วจ้าห่างหายไปนาน กว่าจะได้มาทำวิดีโอ วิดีโอนี้ เรียกได้ว่านาน นานมากๆครับนานเนี่ยมาถึงก็ยังจะดึงเกมบนอีก
Audio Jungle. Audio Jungle.
โอเคครับวันนี้วิดีโอก็ตามหัวข้อหน้าปกเลยที่เห็นกันเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการรู้จักกับ skill แล้วกันของ Data Analyst จริงๆหัวข้อนี้ผมอยากทำมานานมากละเพราะว่ามันเป็นงานที่สองของผมที่ใช้ในการหาเงิน <laughs> เลี้ยงชีพแล้วก็อยากมาแชร์ให้กับคนหลายๆคนได้รู้จักอาชีพนี้ ซึ่งจริงแล้วมันมีมานานมากครับ เพียงแต่ว่ามันมันมันบูมเนี่ยช่วง สอง สาม สี่ ปีที่ผ่านมาเออมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเรามี skill ในด้านนี้ทำไมเราไม่แชร์ให้กับเพื่อนๆดูบ้าง แล้วก็จะได้มุ่งเอาช่องนี้แบบไปใน way ที่เราอยากให้มันเป็นเลย เออสำหรับวิดีโอในวันนี้เดี๋ยวนะ ผมต้องหมุนก่อน หมุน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 หน้าจอปึ๊บอ่ามาละโอเคครับ skill สำหรับ Data Analyst วันนี้ จริงๆก็มันจะแบ่งไปด้วยกัน สอง ประเภทครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมสำหรับที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะแน่นอนครับ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานาน มันก็เลยต้องเปลี่ยน skill แรกครับผมเป็น soft skill ก็ทราบกันดี soft skill คืออะไร แล้วก็แน่นอนครับเป็น hard skill hard skill ก็จะเป็นแบบ skill เฉพาะทาง มาย่อยกันครับว่า soft skill เนี่ยมีอะไรบ้าง Data Analyst ครับจริงๆอ่ะ soft skill มันค่อนข้างที่จะ variable ไม่ใช่ variable vary มากก็คือหนึ่งคุณต้องแน่นอนครับคุณต้องอดทน คุณต้องอดทนมากเพราะว่าคุณจะต้อง handle กับข้อมูลแบบจำนวนมากกว่าคนทั่วไป เยอะกว่า เอช อาร์ เยอะกว่าอะไรหลายๆส่วน เพราะว่า Data ที่คุณมีครับ มันจะเป็นแบบมหาศาลเออเป็นล้าน row สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สามสิบ คอลัมน์อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะ handle กับข้อมูลพวกนี้ได้ คุณต้องมีความอดทนอย่างหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลที่คุณได้มาบางทีมันอาจจะเละเทะแน่นอน คุณอาจจะค่อนข้างหงุดหงิดบ้างในบางครั้งคุณต้องอดทนนะครับ calm down เอาไว้ สองครับผมเป็น skill ในการ organize organization ได้ปะไม่ได้ organizing แล้วกันเออ organizing ขอโทษครับอ่ะ organizing organizing คืออะไรคือการจัดระเบียบ เราจะต้องทำตัวเป็นค่อนข้างเรียกว่า perfection หน่อย perfectionist หน่อยก็คือ จะต้องมีนิสัยในการทำความสะอาดให้เป็น เรียกได้ว่าไม่อยากเห็นอะไรรกรุงรังเนี่ยเออจะต้องอ่าทำให้มันแบบระเบียบเรียบร้อยเออทำให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นคนที่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยในระดับหนึ่ง ต่อมาครับผม skill ที่ขาดไม่ได้เลย Communication ครับผม Communication เนี่ยคืออะไร Communication คือการสื่อสาร การติดต่อ การประสานงานกับคนอื่นๆ Data Analyst ครับผม เป็นคนที่หรือนักวิเคราะห์ข้อมูลนั่นแหละ เป็นคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่น การทำงานเป็นทีมและการทำงานแบบฉายเดี่ยว มีหมด multi เลย ส่วนใหญ่ก็จะทำงานเป็นทีมในบางครั้ง แล้วก็เป็นแบบเดี่ยวในบางครั้ง แต่การที่เราทำงานกับทีมครับ หรือว่าในการที่เราจะต้อง present อะไรสักอย่าง skill ในด้านของการที่คุณจะมีเรียกไง communication เนี่ย คุณก็ต้องมีด้วยสูงด้วย เพราะว่าคุณจะต้องสื่อสารเรื่องที่ยากครับให้เป็นเรื่องที่ง่าย เออ เพราะฉะนั้น communication skill สำคัญมากๆในเรื่องของตรงนี้ แล้วก็อีกข้อข้อสุดท้ายที่ผมอยากให้เลยก็คือเป็นแบบเป็น trick เลยนะ อืม ผมอยากให้ทุกคนนะมีความ open question อันนี้มันเป็นสี่ในมุมมองผมนะเป็นสี่ skill หลักๆที่ควรมีในฐานะที่เป็น soft skill เนาะ open questioning คืออะไร open questioning เนี่ยคือ skill ที่ต้องการตั้งคำถามแบบปลายเปิด ตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่รอบตัว ตั้งคำถามกับทุกๆอย่างที่เราได้รับมา ตั้งคำถามกับตัวข้อมูลที่เราได้รับมาว่ามันอ่า make sense หรือเปล่า มันแก้ไขปัญหาที่ทางธุรกิจมีหรือเปล่า มันแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่หรือเปล่า บางครั้งครับเวลาที่เราแบบ dig down ไปในตัว Data ที่เราได้รับใช่ไหมครับ กลายเป็นว่า Data ที่เราทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์ไอสิ่งที่เรากำลังแก้ปัญหาอยู่เลยเว้ย นั่นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเสียเวลาไปโดยใช่เหตุ เออ เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง ตั้งคำถามที่ดีด้วยนะ ตั้งคำถามที่ดีจะนำไปสู่การได้คำตอบที่ดีครับ คำตอบที่ดีก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดี เออ ประมาณนั้น สภาพตอนนี้คือผมอัดณเวลาเย็นก็คือหลังจากเลิกงานพอดี เออ มันก็เลยอาจจะแบบค่อนข้างที่จะ properly นิดนึงหรืออาจจะแบบสภาพโทรมนิดนึง แต่ก็อยากเข้ามาแชร์กับทุกคนครับ อยากพยายามจะลงคลิปแบบอาทิตย์ละหนึ่งตอนละกันจากปกติที่ทำแบบเกือบจะทุกวันจริงๆมันเริ่มเหนื่อยงานเริ่มหนักขึ้นอะไรแบบนี้เราเลยแบบค่อนข้างที่จะ drop ตรง YouTube ขึ้นมาหายไปเกือบสองอาทิตย์เลยที่ไม่ได้ลงก็ต้องขอโทษคุณผู้ฟังด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผมผมกราบขอบคุณมากก็กดติดตามกันไว้เลย เราจะได้มีเป็นกำลังใจแล้วกันจะได้มีกำลังใจผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปให้กับทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่ามันมันเป็นกำลังใจที่ดีแบบเวลาเห็นยอด sub ขึ้นเออโรคจิตนะ <laughs> ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม สาม สี่ skill ที่เป็น soft skill ที่ Data Analyst ควรมีเอาไว้ อ่ะ hard skill ครับผม อันเนี้ยส่วนใหญ่คนอยากข้ามไปตรงนี้กันเลย พี่พี่อยากเป็น Data Analyst ครับผม อยากเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล เห็นว่ามันเท่ Data Scientist Data Analyst Data Engineer แล้วก็ Machine Learning Specialist อะไรเงี้ยมันคนละสายงานกันเลยเนาะ แต่ก็มี base คล้ายๆกันอยู่ในบางเขาเรียกว่าบางบาง subset บางเซตอะไรสักอย่างบางส่วน เออ Data Analyst ครับผมส่วนใหญ่ skill ที่เป็น hard skill เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ แน่นอนคุณต้อง expert ทางด้าน Excel ครับผม Excelling การใช้โปรแกรม Microsoft Excel เอ็ม เอส Excel อ่ะ ก็ expert ระดับหนึ่งคุณก็จะได้มีความ มันมันคือแบบ basic ของการทำ analysis เลยเออ Google Sheet ครับผมสำหรับฐานข้อมูลที่ยังไม่มาก Google Spreadsheet หรือ Spreadsheet แล้วกัน ผมก็ต้องมีมันก็คือใช้ในระดับแบบ level intermediate ไปจนถึง expert เลยจะดีมากครับผมเพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็น base ให้กับ tool ต่างๆ ที่ผมจะบอกหลังต่อไปนี้ แน่นอนครับพอเวลาเรา work on กับฐานข้อมูลมากๆเนี่ยการที่เราจะมาอ่า sum อ่า sum VLOOKUP อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะเวลาที่เราจะ dig down ไปที่ข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งหรือว่าฐานข้อมูลนั้นนะครับไฟล์ Excel นั้นเชื่อมกับ Excel หลายๆไฟล์ที่มันเป็นตันๆอย่างเงี้ยเราจะใช้สิ่งหนึ่งครับที่เป็นภาษา programming ซึ่งเรียกว่าภาษา เอส คิว แอล หรือที่เราชอบเรียกกัน เอส คิว แอล เอส คิว แอล จริงๆเรียก เอส คิว แอล จะง่ายกว่า เอส คิว แอล เนี่ยก็จะมีหลากหลาย edition เขาเรียกว่ามีหลากหลาย editor มากๆ ก็อาจจะเป็น SQLite หรือเป็น เออ หลักๆ ก็เป็นประมาณเนี่ย S อะไรนะลืมอีกผมใช้ SQLite อยู่ทุกวันเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะมันเป็นเหมือนโปรแกรมที่ใช้ภาษา เอส คิว แอล ครับผมเออในการเรียกฐานข้อมูลอะไรแบบนี้ เอส คิว แอล ก็จะช่วยในการที่เขียนโค้ดสามบรรทัดเพื่อหาข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งอย่างครับ มันจะไวกว่าในการที่เราจะมา Excel ในทีละไฟล์ หรือมาหาไม่ใช่สิ หาข้อมูลในแต่ละคอลัมน์หรือว่าในแต่ละ row แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น เอส คิว แอล ครับไวกว่าเยอะ หลังจากที่เราได้ฐานข้อมูลมาเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปทำการ process หรือทำการ clean หรือทำการทำให้มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นเพื่อใช้ในการ analysis สิ่งที่ทำภาษาที่ใช้ในการ clean พวกนี้ครับก็แน่นอนครับเป็น Python O P Y ครับ T H O N Python เป็นภาษา programming เหมือนกันครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็น R ตัวส่วนตัวแล้วผม prefer R มากกว่า R จะเหมาะสำหรับการทำ Data Science ทำโมเดลได้ด้วย แล้วก็โค้ดค่อนข้างที่จะ simple มากกว่าทาง Python เพียงแต่ว่ามันเยอะกว่า เออสองภาษานี้ครับจะช่วยในการทำเขาเรียกว่าไงทำโมเดลได้ โมเดลก็คือเวลาเราใส่ค่าค่าหนึ่งไปแล้วมัน generate เป็นค่าหนึ่งมา โดยที่ค่านั้นนะมีฐานข้อมูลครับเพื่อใช้ในการคิดเออทำให้ค่ามันมีความแม่นยำมากขึ้นในการทำ prediction หรือการพยากรณ์ในอนาคต อะไรแบบนี้ได้ Python ก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่า Python อาจจะยังไม่ full สมบูรณ์เท่า R แต่ก็คล้ายๆกัน มีความคล้ายกัน มีความ operate อะไรเงี้ยคล้ายๆกัน แต่ภาษาจะคนละแบบกัน หลังจากที่เราทำการ clean ทำการ analyze เรียบร้อยแล้วพอเห็นค่าต่างๆ ค่า min ค่า max ค่า average ค่า median ค่าอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเรียบร้อย หลังจากนั้นครับเราจะเอาข้อมูลมาทำการให้มันเห็นภาพมากขึ้น Python กับ R ครับ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่สามารถทำ visualize ได้เหมือนกัน เวลาตีให้มัน plot กราฟอะไรเงี้ยทำได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เห็นเป็นเรียกว่า dashboard เนาะทุกคนแบบจะคิดว่า Data Analyst ต้องทำ dashboard ใช่ทำครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคิด Data Analyst ครับผมจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Tableau T A B L U A E เป็น Data Visualization ครับ หรือทำให้ข้อมูลเนี่ยมันจับต้องได้เห็นชัดเจน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Power บี ไอ ส่วนใหญ่ครับ Enterprise จะใช้ตัวนี้ถ้าเป็นในองค์กรนะแต่ส่วนผมจะใช้ตัวนี้ในการแบบ Personal ซะส่วนใหญ่ แต่บางองค์กรก็ใช้ครับ แล้วแต่ตัวผมเอง เพราะฉะนั้นแล้วครับผมก็นี่ครับจะเป็น tool คร่าวๆ ที่ใช้ในการทำ Data Analysis หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าอยากจะฝึกอันที่เขียนมาทำไมหกอัน ถ้าอยากจะฝึกการเขาเรียกว่า roadmap ในการฝึก Data Analysis การเข้ามาอยู่ในวงการ Data Analyst เนี่ย ก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับผมมีหลักๆ tool หลักๆที่ผมใช้ก็จะมีแค่นี้นะ ในส่วนของ R กับ Python ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เอ้ยใช้เยอะ แต่ส่วนของอย่างอื่น tool อื่นๆต่างหากที่ไม่ใช่ R กับ Python เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆในการทำ analysis ชุดข้อมูลข้อมูลหนึ่งครับที่แบบมีเยอะๆเลย เออ ก็นี่ก็เป็นครับ soft skill กับ hard skill ในฐานะ data analyst คนหนึ่ง <coughs> เสลดติดคอเลยทันทีครับ ไม่ได้พูดนานมาก ไม่ได้พูดอัดวิดีโอมานาน ก็หวังว่าทุกคนครับจะใช้วิดีโอนี้เป็น guideline ในการเปลี่ยนสายงานหรือว่าอยากลองทำ analysis ในชุดข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะเยอะอะไรแบบนี้ก็ลองใช้ลองเรียนพวกนี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Excel Google Sheet อ่า เอส คิว แอล อ่า Python หรือ R R นี่แนะนำมากๆเลย recommend มากๆครับ Tableau ครับผม Tableau Tableau ไม่รู้ว่าภาษาไทยออกว่ายังไง แต่ผมเรียก Tableau แล้วกัน มันง่ายกว่า แล้วก็ Power บี ไอ ครับ ซึ่งก็จะครบสูตรในการทำ Data Analyst แหละเพราะว่าที่จะใช้เวลามากๆเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของ R อ่ะเอาเป็นว่าในส่วนของ Timeline อะไรต่างๆในการเรียนรู้อะไรพวกนี้เนาะค่อยมาต่อในวิดีโอตอนต่อไปแล้วกันสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็ต้องอวยช่องและโปรโมทช่องอีกแล้วขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมมาจนจบเลยแล้วหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะเปลี่ยนสายงาน คนที่ต้องการจะรู้จาก Data Analyst มากขึ้นว่าเขาทำอะไรนู่นนี่นั่น ก็กดติดตามกันไว้ได้นะครับผมหลังจากนี้ผมก็คงจะเป็นวิดีโอประมาณเนี้ยที่ผมอยากทำเป็นสายงานของผมด้วยแหละเออแต่จริงงานหลักไม่ใช่งานนี้นะเป็นแบบสายงานหลักที่สองอืมคนเราก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งอาชีพเนาะเพราะต้องหากินหาใช้ <laughs> ต้องหาเงิน ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ